Good afternoon สวัสดีตอนบ่ายครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนวันนี้เนาะวิชาภาษาอังกฤษคุณครูจะชวนหนูมาทำแบบฝึกหัดหน้า 47 นะครับถ้าพร้อมแล้วไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปกันเลย หน้าที่ 47 หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะก็จะเป็นการ complete the sentences เนาะให้เราเติมคำในช่องว่างต่างๆเนาะทีนี้เขาจะให้คำใบ้เนาะให้คำใบ้หรือคำที่เป็นกุญแจในนี้เนาะมีคำศัพท์ต่างๆในนี้ให้เรามาเติมตรงนี้ แต่ก่อนอื่นเราต้องมาเรียนรู้เนาะมาทำความรู้จักกับคำศัพท์ในกรอบของมันก่อนว่ามีอะไรบ้างเนาะหนูสามารถจดคำต่างๆเนาะคำอ่านคำแปลลงไปในแบบฝึกหัดได้เลยเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะเรามาดูตัวแรกเนาะตัวแรกตัวนี้อ่านว่า key word เนาะมีตัวอะไรบ้างมีตัว K E Y ตัวนี้อ่านว่า key เนาะ word word เหมือนโปรแกรมMicrosoft Word ที่เอาไว้พิมพ์งานเนาะ Word ตัวนี้เนาะ words ที่มันเติม s เพราะว่ามันมีคำศัพท์หลายๆคำในนี่เนาะถ้ามีคำศัพท์คำเดียวจะไม่อันนี้เนาะ key แปลว่ากุญแจ word แปลว่าคำเนาะทีนี้ถ้าเราบอกว่าแปลตรงตัวว่าคำกุญแจอย่างเงี้ยมันก็ไม่ตรงกับภาษาไทยนะภาษาไทยจะเรียก keyword ว่าคำใบ้เนาะก็คือคำใบ้เขาให้คำใบ้เรามา เรามาดูคำใบ้คำแรกอ่านว่า mammals เนาะ mammals เนาะมีตัวอะไรบ้างสะกดตามคุณครูเนาะมีตัว M A M M A L S เนาะ mammals จะเติม s เสมอเนาะอ่ะ mammal เนาะอ่ะเนาะ mammals แปลว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนาะเนาะตัวนี้อย่าลืมสะกดตามคุณครูนะครับเนาะเราไปดูตัวที่ 2 ตัวที่ 2 อ่านว่า nature เนาะมีตัว N A T U R E nature เนาะที่จริงต้องอ่านว่า nature เนาะแต่ฝรั่งจะอ่านว่า nature เนาะ nature ประมาณแบบตัวชอช้างกับหรือว่าชอเชอนี่เนาะnature แปลว่าธรรมชาติเนาะธรรมชาติเดี๋ยวคุณครูเขาเขียนก่อนเนาะ nature แปลว่าธรรมชาติเนาะ mammal แปลว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมธรรมชาติต่อเต่าสระอีเนาะทีนี้ตัวนี้เนาะ sharks sharks ตัวนี้เนาะเราเรียนไปแล้ว sharks แปลว่าสัตว์ที่อยู่ทะเลที่ดุร้ายหน่อยเนาะก็คืออะไรนะ shark แปลว่าฉลามเนาะใครร้องเพลง Baby Shark เนาะก็คือลูกฉลามในเพลงลูกฉลามเนาะฉลามsharks เนาะมีตัวอะไรบ้างสะกดตามคุณครูหน่อยสิมีตัว มันค้างเนาะ มีตัว S H A R K เนาะเติม S เพราะว่าเป็นฉลามหลายๆตัวเนาะต่อไปตัวนี้ bats bats เนาะ bats ใครรู้จัก Batman บ้างเอาเนาะ Batman bat ก็แปลว่า มนุษย์ bat มุด bats แปลว่าค้างคาวเนาะเหมือนที่เราเล่นเกมบิงโกเนาะใครจำได้บ้าง เติม s เพราะว่าค้างคาวหลายตัวเนาะ bats ค้างคาว ถ้าค้างคาวตัวเดียวจะเป็น a bat เนาะ แล้วก็ไม่เติม s เนาะค้างคาว ทีนี้เรามาตัวอีกอันหนึ่ง ตัวนี้อ่านว่า meat M E A T meat เนาะคนละอันกับ meat ที่เราทำอาหารนะ meat เนาะนี้ meat เป็นทอทหารเนาะ meat แปลว่าเนื้อ เนื้อสัตว์เนาะเนื้อ ผมเขียนว่าเนื้อแล้วกันเนาะ แต่ก่อนมันไม่ค่อยชัดเนาะ อันนี้ไม้โทเนาะ ไม้โท meat อันนี้เนื้อเนาะอ่ะ eater นี่ eater ก็คือ eater ไปก็เป็นสัตว์กินเนื้อเนาะeat eat แปลว่ากินเนาะ eater eaters เนาะเติม s ด้วยเติมเสียงสอเสือ eater เนาะ eater แปลว่า ตัว เนาะ eat แปลว่ากินเนาะตัวที่กินเนื้อแต่ตัวนี้ก็จะแปลว่าสัตว์ที่มันกินเนื้อเนาะ ต่อไป babies baby เนาะ babies เติม s เนาะ เปลี่ยนปกติมันจะเป็น baby อย่างนี้เนาะbaby ที่เราเคยเห็นใช่ไหม อันนี้คือ baby แปลว่าลูกๆเนาะตัวเดียวเนาะ แต่พอ เป็นหลายๆตัวมันจะตัด y ออกเนาะแล้วเปลี่ยน y เป็น i เติม es เนาะ ก็อ่านว่า babies เนาะทีนี้อ่านว่า baby อ่านเหมือนกันเลยเนาะแต่แค่เติมเสียง s เข้าไป babies เสียงสอเสือเนาะ babies ก็แปลว่า ลูกหลายๆเนาะลูกๆเนาะก็คือลูกหลายตัวเนาะลูกๆอ่ะต่อไปตัวนี้ wild animals เนาะ wild animals แปลว่าสัตว์ป่าเนาะ ตัวนี้เรียนไปแล้วเนาะ wild อ่ะข้างหน้าคงจะจดไปหมดแล้วเนาะเดี๋ยวคุณครูขอลบก่อนเนาะแต่จะลาย อ่ะตัวนี้เนาะ wild animals เนาะ animals animal แปลว่าสัตว์เนาะ animals นี่เติมเสียง s ด้วยเนาะ animals แปลว่าสัตว์ป่าเนาะ wild animal แปลว่าสัตว์ป่าเนาะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้แปลว่าสัตว์ป่า ตัวนี้แปลว่าสัตว์ ตัวนี้แปลว่าป่าเนาะ รวมกันก็เป็นสัตว์ป่าเนาะ ตัวนี้เป็น sea animal เนาะ animal นี่คงไม่เขียนแล้วนะ sea แปลว่าทะเลก็เป็นสัตว์ทะเลเนาะ สัตว์ทะเล ตัวนี้นะ sea แปลว่าทะเล many many เนาะ M กับตัว A เนาะ ตัว M เป็นแทนมอม้า ตัว A แทนสระแอเนาะ ny เนาะ เป็นเสียง y เป็นเสียง e เนาะ many many แปลว่ามากเนาะ Many เนาะ many แปลว่ามากเนาะ leaves leaves อันนี้เสริมเสียง s เนี่ยเนาะ เพราะว่ามี s ตรงท้ายเนาะ leaves แปลว่าใบไม้ใบไม้เนาะเมื่อเราได้คำที่เป็น keyword หรือว่าเป็นกุญแจเนาะ หรือว่าเป็นคำใบ้เสร็จแล้วหมดเนาะ เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดในส่วนของข้างล่างกันเนาะทีนี้เรากลับไปดูข้างล่างเนาะเรามาดูข้อที่1เนาะ ข้อที่1เขาบอกว่า lions เนาะ lions lions แปลว่าสิงโตเนาะ lions ตัวนี้สิงโต are คือ สิงโตคืออะไรเนาะเดี๋ยวขอเว้นไว้ก่อนเนาะ สิงโต ตัวนี้ are เนาะ are แปลว่าคือแปลได้หลายสามอย่างเนาะ เป็นอยู่คือ สิงโตเป็น สิงโตคือเนาะ ตรงนี้จะแปลว่าเป็นหรือว่าคือก็ได้เนาะสิงโตเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหรือเปล่า หรือว่าเป็นสัตว์ที่กินเนื้อเนาะ หรือว่าคืออย่างนี้ก็ได้เนาะถ้าจะแปลว่าอยู่เนาะ อยู่มันจะต้องมีคำบ่งบอกสถานที่เนาะ ในกรณีจะแปลว่าเป็นหรือว่าคือเนาะ There are ตัวนี้เนาะ there are ตัวนี้ให้นักเรียนจำไว้เลยเนาะ มันจะมี there is กับ there are เนาะ there is ใช้กับของใช้กับสิ่งสิ่งเดียว there are ใช้กับสิ่งหลาย ๆ สิ่งเนาะ ตัวนี้ทั้ง there is และ there are จะแปลว่ามีเนาะ ให้จำไว้เลยนะ จะเจอบ่อยมากเลยเนาะ there is กับ there are ให้แปลรวบกันเลยเนาะ แปลว่ามีเนาะ ให้จำไว้นะ there is กับ there are เนี่ยจะแปลว่ามีเนาะ There ตัวนี้จะว่า there are kinds of animal เนาะ kinds kind แปลว่าชนิดเนาะ Kind แปลว่าชนิด ชนิดเนาะ จดไปได้เลยเนาะ ชนิด จดคำอ่านไปด้วยนะ of animal เนาะ อ่ะ ต่อไปข้อที่ 3 เนาะ จุดจุดจุด and and แปลว่าและ เนาะ and แปลว่าและ ครูใช้เมาส์เขียนนะ มันจะลำบากหน่อย and แปลว่าและ Whales ปลาวาฬ live in the sea อาศัยอยู่ในทะเลเนาะเดี๋ยวผมขอเลื่อนนะเนาะ or แปลว่าหรือเนาะ or แปลว่าหรือ in the ocean เนาะ แปลว่าในมหาสมุทรเนาะเรามาดูข้อที่ 4 เนาะ giraffe เนาะ giraffes eat ตัวนี้แปลว่ากินเนาะ เป็นคำกริยาเนาะ eat แปลว่า กิน ยีราฟกินอะไรเนาะ เดี๋ยวน่าจะรู้คำตอบละ เดี๋ยวเราลองมาแปลกันเนาะ dolphins dolphins ตัวนี้จำได้ไหมคือสัตว์ทะเลหนึ่งเนาะ คืออะไร ก็คือปลาโลมา ปลาโลมาคือ ปลาโลมาคืออะไรเนาะ ต่อไป จุดจุดจุดmammals เนาะ mammal เมื่อกี้ครูแปลไปแล้วเนาะ mammal จุดจุดจุดคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม that can fly fly ตัวนี้แปลว่าบินเนาะ fly for fun นะ fly แปลว่าบินเนาะ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกนมที่สามารถบินได้เนาะต่อไปเราไปดูข้อที่ 4 we we แปลว่าอะไรนะใครจำได้บ้าง we e เขาผู้ชาย แปลว่าอะไรนะ I ฉัน you เธอ I ฉัน you เธอ we พวกเราเนาะ we เนาะ w v we can see เนาะ see ตัวนี้แปลว่า อ่ะ เขียนคล้ายๆ sea ทะเลเลยเนาะ แต่ว่าเป็นตัว e 2 ตัวเนาะ see ตัวนี้แปลว่าเห็น พวกเราสามารถเห็น in the zoo เนาะ in แปลว่าในเนาะ ใน ตัวนี้เนาะ ถ้าเป็นวงเล็บจะเป็นคำอ่านเนาะ in แปลว่าใน the zoo zoo แปลว่าสวนสัตว์เนาะ zoo อย่างนี้เนาะซอโซ่สระอู zoo แปลว่าสวนสัตว์เนาะ สวนสัตว์เนาะให้เราจดไปก่อนเนาะ เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยเนาะคุณครูลบเนาะ อันนี้เราไปดูข้อที่ 8 เนาะ dolphins dolphins แปลว่าปลาโลมา ตัวนี้อ่านว่า feed เนาะ feed เนาะ ตัว F เป็น for fun ตัว E 2 ตัวเป็นสระ E ตัว D เป็นดอเด็ก feed เนาะ แปลว่าให้อาหาร dolphin แปลว่าปลาโลมาให้อาหาร Their แปลว่า ของพวกเขาหรือว่าของพวกมันเนาะของพวกเขา ของพวกมันอันนี้เป็นสัตว์เนาะกูจะแปลว่าของพวกมันเนาะ ของพวกมัน ตัวนี้อ่านว่า their เนาะ their อ่านคล้ายๆ there is there am เมื่อกี้เลยเนาะ their on milk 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 แปลว่านมเนาะตัวนี้ milk แปลว่านมใครชื่อ milk เนาะแปลว่าชื่อนมนะอ่ะทีนี้ wild animal and sea animal live in เนาะเขาบอกว่า สัตว์ป่าและสัตว์ทะเลเนาะ wild animal แปลว่าสัตว์ป่าเนาะ and และ sea animals เนาะสัตว์ทะเล lives ตัวนี้แปลว่าอาศัยอยู่เนาะ lives live live มันมีตัว l นะ live in จุดๆเนาะ ต่อไป some eat มีสัตว์ อันนี้แปลว่าบางบางเนาะบางบางตัวอะไรอย่างงี้เนาะ Some ตัวนี้เนาะ แปลว่าบางเนาะถ้าใช้กับสัตว์ก็เป็นบางตัวเนาะถ้าใช้กับคนก็เป็นบางคนเนาะอ่ะ eat กินเนาะ fish ปลา and squid ปลาหมึก for food เนาะตัวนี้ food เนาะfood แปลว่า อาหารเนาะตัวนี้ต้องออกเสียงดีๆนะ เป็นสระอูดอเด็กเนาะ food แปลว่าอาหาร ถ้าเราออกเป็น foot ตัว t อย่างนี้เนาะถ้าเราออกเสียงเป็น foot คือคุณครูเคยสอนแล้วเนาะ ถ้าเราออกเสียงว่า foot เป็นดอทหารเงี้ยจะแปลว่าเท้าเนาะจะแปลว่าเท้า ถ้าเราออกเป็นเสียงดอเด็กตัวดีเนี่ยจะเป็นอาหารเนาะ ทีนี้พอเรารู้คำศัพท์เสร็จแล้วเนาะ เรารู้คำศัพท์เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะลองมาเฉลยเนาะเราจะลองมาเฉลยเนาะ เรามาดูข้อที่1เนาะเขาบอกว่า lion are lion are ขอเฉลยไปเลยเนาะเดี๋ยวเราลองมาดูพร้อมกัน ข้อที่1เหรออ่านตามคุณครูเนาะ lions are meat eater สิงโตเป็นสัตว์กินเนื้อเนาะต่อไปข้อที่2 there are many kinds of animals มี สัตว์ ชนิด หลายชนิดเนาะ many แปลว่าหลายหรือมากๆเนาะ มี สัตว์หลายชนิดเนาะตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะแปลรวบไปเลยว่า หลายชนิดเนาะ ต่อไปข้อที่ 3 sharks ปลาฉลาม and whales lives อาศัยอยู่ ปลาวาฬเนาะอาศัยอยู่ in the sea ในทะเล on the ocean เนาะ ocean แปลว่า ทะเล มหาสมุทรเนาะตรงนี้คนนี้เขาเขียนหน่อยเนาะ ocean เผื่อใครอยากรู้เนาะ ocean Ocean แปลว่า มหาสมุทรเนาะ มหาสมุทร มหาสมุทรเนาะ นี่ sea แปลว่าทะเลเฉยๆเนาะ นี่ทะเล เนาะ ต่อไปเรามาดู giraffe เนาะ eat leaves เนาะ กินใบไม้เนาะ ยีราฟกินใบไม้ Dolphins are mammals ปลาโลมาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะ ใครรู้บ้าง ปลาโลมาเหมือนคนเนาะ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม Bats ค้างคาว are mammals ค้างคาวก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหมือนกัน that can fly ที่สามารถบินได้เนาะ We can see พวกเราสามารถเห็น wild animals เนาะ สัตว์ป่าเนี่ย in the zoo เนาะ เพราะว่าเขาจับมาใช่ไหม ต่อไปข้อที่ 8 Dolphins ปลาโลมา feed ให้อาหาร their babies เนาะ ลูกๆของพวกมัน on milk ด้วยนมเนาะ ด้วยนม ปลาโลมาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะ ให้เป็นปลาชนิดเดียวมั้งที่ให้ลูกด้วยนมเนาะ ต่อไป wild animal สัตว์ป่า and sea animals เนาะ แล้วก็สัตว์ทะเล lives in nature เนาะ อาศัยอยู่ในธรรมชาติ หรืออยู่อาศัยตามธรรมชาติเนาะ Some sea animals เนาะ สัตว์ทะเลบางชนิด สัตว์ทะเลบางตัว eat fish กินปลา and squid for food เนาะ กินปลาแล้วก็ปลาหมึกเป็นอาหารอย่างนี้เนาะ วันนี้ก็จบไปแล้วเนาะ กับแบบฝึกหัดหน้า 47 อย่าลืมจดคำศัพท์คำอ่านเนาะ คำแปล อย่าลืมจดคำอ่านคำแปลลงไปในแบบฝึกหัดด้วยเนาะ ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำงานเนาะ มีความสุขมากๆกับการเรียนแล้วก็การใช้ชีวิตนะครับ วันนี้ goodbye ลาก่อนครับ